วันๆก็หาแต่เรื่อง ก็แค่สงสัยว่าตัวมาสคาร่าปัดขนคิ้วมันจะกันน้ำได้ไหมทุกคน มาดูกัน ก็เพราะว่าในแต่ละวันของเราอะเหงื่อออกตลอด แล้วก็ต้องออกไปข้างนอก ก็เลยอยาก test ว่าตัวมาสคาร่าตัวเนี้ย มันจะสามารถกันเหงื่อได้ไหม ด้วยความที่มาสคาร่าตัวนี้คือสีสวยแล้วก็ใช้งานง่ายขนาดคนที่เขียนคิ้วไม่เป็นอ่ะ คือใช้วิธีนี้ง่ายสุดเลย แค่ปัดมาสคาร่าแล้วก็ใช้ตัวอายไลเนอร์สีน้ำตาล เติมช่องว่างตรงที่ขนคิ้วเราห่างหรือว่าขนคิ้วเราบางค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเขียนคิ้วหนาแล้วก็มีเวลาน้อยนะคะ มาสคาร่าปัดขนคิ้วก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวอายไลเนอร์ตัวสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ สีค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นสีน้ำตาลธรรมชาติค่ะ ใช้สอง item นี้แค่นี้ก็คิ้วออกมาสวยแล้ว มา test กันเลยค่ะว่ากันน้ำกันเหงื่อได้ไหม จัดไปเลยค่ะ อันนี้อิ๋วหยดน้ำลงบนขนคิ้วนะคะ <laughs> ตาแฉะไปหมดเลย เฮ้ยทุกคนมันยังอยู่ มันยังอยู่ครบแล้วก็ไม่ไหลด้วย เอาสิเขายังตั้งได้อยู่เหมือนเดิมเลย โคตรจะให้สามผ่านเลยค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องการเขียนคิ้วเซ็ตทรงคิ้วนี่แนะนำให้ไปจิ้มคู่นี้ในตะกร้าเลยนะคะ